สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักครับ ในช่วงของแนะนำผลิตภัณฑ์ จากบริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทยจำกัด สินค้าของเรา มีมากมายหลากหลาย ที่นำมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับได้รู้กัน ไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับดวงตา บี ไอ Star นะครับ เลอฟ้าอาหารเสริมคุณสุภาพสตรี วี วัน Herb ครับแคปซูลดูแลสุขภาพคุณผู้ชาย หรือชอบแบบกาแฟก็ต้องเป็นกาแฟ บี สตรองนะครับสบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิงมีให้เลือกกันสองสูตรสูตรล้างหน้าก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาทสูตรถูตัวนะครับก้อนละห้าสิบเก้าบาท ยาสีฟันแอตราแซนครับดูแลสุขภาพเหงือกปากฟันของคุณได้เป็นอย่างดีกับยาสีฟันแอสตราแซนนะครับมั่นใจในคุณภาพได้ พร้อมกับทางด้านของบุญมาฟาสโกลฉลากสีทองฝาสีเหลืองต้องบุญมาฟาสโกลนะครับสินค้าของเราผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอ็ม ทู นะมีทั้งหมดหกสิบแคปซูลและอีกหนึ่งสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากบริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทยจำกัดของเรานะครับนั่นก็คือน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียวครับ ด้านในก็จะ ซึ่งบรรจุทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีครับ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือซีซีนะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ข้างในครับจะเป็นขวดอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านในขวดก็จะเวลาจะแกะนะครับต้อง มี วิธีการแกะนะครับนี่คือ ครับ เปิดแล้วนะครับเนี่ย ด้านในยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกนะครับเพราะว่าเราทำอย่างดีนะครับ กับโรงงานมาตรฐานนะครับแต่ต้องเขย่าก่อนนะครับให้เข้ากัน นะครับ ถ้าอายุต่ำกว่าแปด หกสิบถ้าอายุต่ำกว่าหกสิบปีลงมาครับรับประทาน เริ่มต้นนะครับสิบห้าซีซีก็คือครึ่ง นะฮะครึ่งจอกอันนี้เกินมานิดนึง <laughs> แต่ถ้าอายุ แปดสิบปีขึ้นไปก็ห้าซีซี สิบซีซีก็พอนะครับครั้งแรกนะครับครั้งแรก ครั้งต่อไปก็ขยับขึ้นวันละซีซีวันละซีซีนะครับหลังจากสามสิบซีซีคือหนึ่งจอกนะฮะ ปริมาณนะครับ รสชาติอร่อยครับทานง่าย มีส่วนผสมของ สาหร่ายแดงสารแอตราแซนทีนครับที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของมนุษย์คนเรานะครับกับสารแอตราแซนทีนครับ ซึ่งเป็นสารที่ นะครับอนุมูลต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนะฮะยังมีเปลือกมังคุดสกัดมีส่วนผสม เปลือกมังคุดสกัด มีส่วนผสมของสาหร่ายเขียวน้ำแอปเปิลน้ำมะนาวนะครับหรือจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับมีวิตามินซี สารสกัดมากมายหลากหลายครับมารวมกันไว้ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริม น้ำสาหร่ายแดงทิปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียวขวดนี้ครับ นะที่ได้รับ รางวัลมากมายหลากหลายนะเพื่อคุณภาพพี่น้องที่เห็นรางวัลอยู่ด้านหลังเลยนะครับ เห็นไหมครับนะก็จะมีทั้งน้ำสาหร่ายแดง บี ไอ Star นะฮะรางวัลเยอะแยะเลยนะครับที่เราได้รับกัน นะครับ ก็มีนะฮะอันนี้ก็เป็นรางวัล Asian Brand นะครับซึ่ง บริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทยจำกัดของเราได้รับมานะครับได้รับทุกปีนะครับในรางวัลแห่งความสำเร็จธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับนะน้ำสาหร่ายแดงทิปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียวก็ได้รับมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นรางวัล Globe Best Award นะครับซึ่งเป็นทางผลิตภัณฑ์น้ำสาหร่ายแดง ได้รับคัดเลือกให้เป็นธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี สาขา ผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ เอ ซี Award นะครับมอบโล่เกียรติคุณเพื่อแสดงผลิตภัณฑ์ บี ไอ Star บำรุงสายตาได้รับรางวัล ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมอาเซียน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว อันนี้ก็เป็นทางด้านของ รางวัล Asian Plus Award สองพันสิบเก้า นะครับน้ำสาหร่ายแดง โอ้เยอะแยะนะครับอันนี้ก็น้ำสาหร่ายแดง บี ไอ Star Top Brand Award นะฮะอันนี้ก็คือ Icon Brand Thailand Award นะครับ อันนี้คนดีสี อีสานนะครับซึ่งอันนี้เป็นส่วนตัวนะครับได้รับจากท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ แล้วก็ยังมี โอ้โหผลิตภัณฑ์ตัวอย่างต้นแบบในการพัฒนาความก้าวหน้า ในระบบเศรษฐกิจสู่สากลด้วยนะครับส่วนนี้ก็คือนะฮะรางวัลเกี่ยวกับน้ำแสดงยอดเยี่ยมกล่องสีเขียวนะครับ The Best ซี อี โอ สองพันสิบแปด ธุรกิจผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี นะครับ สองพันหกสิบสอง หกสิบสาม อันนี้ Icon Brand Asian Award อันนี้รางวัลเทพทองพระราชทานอันนี้รางวัล โทรทัศน์ไทยเกียรติคุณครับจากช่องบุญมาทีวีหกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะรางวัลที่ เราได้รับนะครับมั่นใจในคุณภาพสินค้า นะครับกับ ธุรกิจที่ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับขอแนะนำเลยนะครับสินค้าคุณภาพที่เราภูมิใจเสนอครับจากบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดเบอร์โทรข้างล่างเลยครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 และกับพี่น้องทั้งสปป.ลาวเด้อก็ตามเบอร์โทรนี่แหละข้างล่างนะฮะบอกให้ทราบกันเนาะ อยู่ลาวเขาก็มีอย.คือกันมั่นใจในคุณภาพได้ว่าต่อไปนะครับสินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้มั่นใจในคุณภาพได้นะครับสินค้า นะคุณภาพที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็เลือกซื้อสินค้าดีมีคุณภาพเป็นของขวัญให้กับตนเองให้กับคนที่เรารักนะเป็นของฝากอันมีค่าล้ำค่า สินค้าของเราจากบริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทยจำกัดโดยผมบุญมาพันดวงครับ ขอบคุณครับ